เมื่อวานจูนสั่งพริกแดงสี่กิโลค่ะกับน้องคนไทยที่สเปน ดูค่ะ น้องเขาแถมฟักมาให้ลูกใหญ่เลยได้กินแกงไก่ใส่ฟักและทีเนี้ย <laughs> พร้อมกินแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้จูนกินขนมจีนซาวป่นปลาทูนะคะมากินด้วยกันค่ะดูค่ะพริกแดง <laughs> เยอะมากมาค่ะมาสวัสดีค่ะทุกคนค่ะจุนมากวักแล้วจ้ามือนี้จุนมากวักไหวอยู่ค่ะบ่ายสามโมงพี่น้องจุนกินขนมจีนซาวป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะป่นปลาทูก็เอามากินเป็นขนมจีนได้ค่ะร่วมกับขนมจีนกับผักกับหญ้าแล้วก็บอกพริกที่จูนให้เมืองค่ะที่จูนซื้อมากับน้องเขาค่ะน้องคนไทยเพิ่นปลูกบักพริกจูนซื้อมามีสองแบบเนาะค่ะเนาะจูนเริ่มถามว่าพันธุ์หยังแน่นี่ค่ะแบบยาวกับแบบสั้นจูนเสียลองมาชิมเมืองค่ะพี่น้องจูนซื้ออย่างละสองกิโล <laughs> มากินน้ำกันค่ะมาพี่น้องมา The time now three p m I'm going to have rice vermicelli noodle with um, fish uh, chili paste, yeah, chili dip paste. คำจอยมีคำคำมาบัดที่นี่จูนสิลุยแล้วนี่ค่ะผักถั่วงอกถั่วฝักยาวซอยแล้วก็สะระแหน่ค่ะใบลวงๆก่อนค่ะพี่น้องน้ำป่นนี่ฮู้ว่าจ้าจูนเฮ็ดแบบใดจูนก็เอาป่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาน้ำร้อนแล้วจูนก็ต้มค่ะต้มอีกรอบให้มันมีน้ำเพราะว่าจูนเฮ็ดป่นแบบแข็งๆค่ะปรุงใหม่ก็ใส่เกลือนิดนึงใส่ผงนิดนึงก็ได้แต่จูนใส่แค่เกลือค่ะอืมนัวเหมือนเดิมเพราะปลาทูบ้านเรามันนัวค่ะมาค่ะจะลุยแล้วอืมป่นจุนเผ็ดอยู่ตัวนี้ <laughs> อุตส่าห์เอาบักพริกมากลับค่ะจุนอยากซิมมึงว่าบักพริกมันสิเป็นเผ็ดแบบใดค่ะมาพี่น้องมาจูนสิลองหน่อยหน่อยมึงค่ะโอ้มาเจ้าโอ้ยเผ็ดประหลอดแตก <coughs> คล้ายๆพริกขี้หนูสวนบ้านเราค่ะเผ็ดไม่บรรยะบรรยังเผ็ดมากอืมมากะหล่ำฝอยเผ็ดอีหลีพี่น้องบัดที่นี่ประหยัดบักพริกแล้วบัดที่นี่บ่ต้องใส่บักพริกหลายเพราะมันเผ็ด ส่วนพริกนี่จุนเคยซื้อกินอยู่ค่ะอืม แต่พริกนี่เทื่อเทื่อแรกค่ะพริกหน่อยหน่อย ผักขมฝรั่งค่ะสปินัท จุนว่า คือบักพริกกันขี้หนูสวนเลยค่ะ เผ็ดค่ะ ผักชีป้อมค่ะ แซ่บพี่น้องมาค่ะมามื้อนี้หนาวหนาวพี่น้อง แฟนจุนไปฮอลแลนด์เมื่อวานค่ะ จุนอยู่กับแม่ยา พอปูกลับบ้านแล้วพอมีนัดหมอค่ะ แม่ยาอยู่กับหลาน เพราะว่าหลานไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยซอยกันเมืองค่ะ จุนบ่ว่างเมืองไห้เพราะว่าจุนไปเรียน แม่ยาก็เลยอาสาเมืองไห้ หนึ่งอาทิตย์ค่ะ เอาอีกสักเม็ดก่อน <laughs> ว้าว จุนซื้อ หมักพริกในตู้เย็นแช่แข็งก็มีหลายเลยค่ะแต่ว่าจุนเห็นมัน เอ่อถูกๆเนาะค่ะก็บ่ถูกปานใดดอกก็ กิโลหนึ่ง สามร้อยแปดสิบบาทเนี่ย ซื้อมาสี่กิโลน้องเขาก็แถม ฟักแฟงให้อีกตั้งหน่วยบักใหญ่ อืม สุดยอด ถูกใจนางงามเลยบัดที่นี่ กลับไทยปีนี้สิเอาแตะบักพริกแห้งค่ะมา อืม กลับปีหน้า เข้าไปปลายเดือนมีนา เพราะพริกสดจุนหลาย จุนซื้อตุนไว้ เครื่องปรุงไทยก็หลาย ของกระป๋องก็หลายค่ะ มักมี่กระป๋อง ผลไม้กระป๋อง มันสดมันเลยแสบค่ะพี่น้อง น้องเขาเด็ดใหม่ๆ เข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ แต่ที่นี่เพิ่นก็สิเก็บล็อตสุดท้าย อืม ก็สิถางออกเตรียมปลูกใหม่ปีหน้าพุ่นละจ้ะ แฟนคลับ ท่านผู้ชมมังว่า กัดบักพริกเป็นหน่วยๆระวังแสบท้อง <laughs> ดีอยู่จ้ะจุนหูลิมิตอยู่เจ้าของอยู่ค่ะ อืมพอเผ็ดจุดเนี่ยจุนเศร้าจัดเลยจ้ะ จุนบ่ฝืน ผักชีปลอมกินกับป่นแซ่บพี่น้อง มันเข้ากัน หอม อืม ถูกใจใช่เลย แซ่บ ฮอลแลนด์ยอดผู้ติดเชื้อขึ้นหลายค่ะยอดโควิด ล็อกดาวน์ตั้งสามอาทิตย์ เขาบ่ค่อยใส่หน้ากากแฟนจูนบอกว่าเขาบ่ค่อยหน้ากากข้างนอก แฟนจุนไปอัมสเตอร์ดัมค่ะ ไปสี่วัน แซ่บ <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้ะ มันแซ่บก็เอิ้นว่าแซ่บเนาะ เลิกเรียนมา โอ๊ย คือหิวข้าวไวแท้มื้อนี้แม่จูนบอกเจ้าของ พอดีเลย มีน้ำปน มีปนอยู่ เอาออกมาอุ่น ได้กินไวนำค่ะ ต้องใส่ขนมจีนอีก แม่ย่าเรากินผลไม้ค่ะ กับโยเกิร์ต ไปส่งเด็กน้อยกลับมาแล้ว แล้วก็มากินผลไม้กับโยเกิร์ต ขนมจีน ขนมจีนจุนบ่ต้มเทื่อหลายเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้มหลายแล้วมื้อต่อไปมันบ่แซ่บค่ะ จุนสิต้มซ้ำที่จุนสิกิน ขอเวลานอกค่ะ มาต่อค่ะ <laughs> บักพริกจุนกินไปสี่หน่วยแล้วค่ะ จุนจุนเริ่มสิพอแล้วค่ะบ่เอาแล้วพอแล้วมันเริ่มสิเผ็ด ตอนแรกว่าสิหยิบอีกจักหน่วย พอก่อนพอก่อน กินแล้วบัดที่นี่จุนก็สินั่งคาดบักพริก ลูกสวยๆ เอาแช่แข็งไว้เลย ลูกกิเหลเอาไว้ตากแห้ง อืมแซ่บพี่น้องค่ะ ป่นปลาทูมันนัว แล้วจุนเฮ็ดข้นค่ะ ใบสปินัช อยู่อพาร์ตเมนต์พวกจุน อยู่ในลิฟต์ต้องใส่มาสก์ค่ะ ถึงอยู่คนเดียวก็ต้องใส่ ถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะไม่ใช่สาธารณะส่วนรวมค่ะ ต้องใส่มาสก์ค่ะ เขาติดป้ายบอกเลย นั่งแท็กซี่ต้องใส่มาสก์ไม่ใส่มาสก์โดนปรับ หนึ่งพัน ยูโร ไปร้านอาหาร ต้องมีสแกนค่ะ สแกนไอ้ certificate ที่เราไปฉีดวัคซีนมาครบโดส ที่รัฐนาวาร่านะคะ รัฐอื่นจุนไม่รู้ เพราะยอดโควิดมันเพิ่มค่ะ สะระแหน่ ที่บ้านเราให้ไปฉีด เข็มที่สามเนาะไปบูธไปเบิร์ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ที่สเปนยังไม่มีประกาศเลยค่ะ จูนอ่านข่าวเห็นบอกอะไรบูธบูธข้าม บูธข้ามวัคซีนเหรอ อืมอร่อย <laughs> ทั้งแซ่บทั้งอร่อย คือเป็นมื้อนี้หิวข้าวคักกูจ้ะ ป่นมันนัวป่นมันนัว อู้แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอเคเนาะจ้า คลิปนี้จูนขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ